สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็ในงวดที่แล้วนะครับ โค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ ก็พลาดไปนะครับเนาะ นะครับ ออก 941044 นะครับ ก็ 9 ให้ 94 อยู่เนาะมันไปออกข้างหน้านะครับ ที่ไหนเอา 6 ตัวนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ เสียดายนะครับต้องตาม 54 มางวดที่แล้วก็ตาม 54 นะครับ ออกมา 35 เนาะ53 นะครับงวดนี้ 54 อีกนะครับ ไม่มานะครับ ออกมา 44 นั่นแหละได้แค่รางวัลข้างเคียง ก็ไปออกย้อนเนาะของงวดที่แล้วนี่0110 นี่ งวดที่แล้วว่าออกมาออกงวดนี้เซ้ยนะครับเนาะอ่ะนะครับว่ากันใหม่เนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะก่อนจะดูในคลิปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ เราก็จะมาดูในสูตรคำนวณก่อนนะครับเนาะซึ่งงวดที่แล้วก็พลาดไปทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุด เดี๋ยวจะในสูตรเนี้ย นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแปลงกันนิดนึงเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยสูตรเนี้ยมันก็ พอจะมาตัวเด่นอยู่นะครับ เนี่ยเด่น1เนาะไปไม่ถึง10นะครับเนาะอ่ะก็เดี๋ยวได้ตามในสูตรนี้กันก่อนนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็ตามกัน2สูตรเนาะแล้วก็ในสูตร1 2 3 4 สูตรนี้นั่นแหละนะครับงวดก่อนก็ยังเข้า48อยู่เลยงวดนี้มาพลาดไปนะครับไม่มาเลยนะครับ01 1044ไม่มีเลยนะครับเนาะได้แค่ข้างเคียงนั่นแหละนะครับเนาะ2030ออกมา10นะอ่ะนะครับก็ติดตามกันทั้ง2สูตรนี้นะครับก่อนอื่นเรามาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับสูตรนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงกันนิดนึงนะครับซึ่ง ตรงนี้เนาะคูณนะครับ9คูณ นะครับ9คูณกันแล้วนะครับซึ่งเราจะไม่เอาตรงนี้แล้วนะ เอาแค่ในหลักร้อยก็พอนะครับซึ่งหลักร้อยเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่3คูณกันได้เท่าไหร่นะครับก็จะนะครับคูณกันได้เท่าไหร่ก็จะลดแต้มเนาะเนี่ย1 3ได้3เนาะลดแต้มมาก็จะเป็น2นั่นแหละก็จะได้3 2เนาะในงวดนั้นนะครับผลออก3 5 4 8เนาะ3 5 4 8เนี่ย ก็เด่น3ก็มาแล้วนะครับ เด่น5เราจะมาตรงนี้นี่ ปรับแผนใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะเพิ่มแต้มไปอีก นี่แหละจากในหลักหมื่นนี่ ก็คือในงวดที่แล้วนะครับ ในงวดที่แล้วนี่ ซึ่งเราจะนะครับ เอาแค่ในหลักร้อยเนาะคูณเลขคงที่3นี่ 3 5เป็น15นี่ลดแต้มนะครับเนาะลดแต้มมาก็จะเป็น4นี่ เราในตัวเด่นตรงนี้ เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแปลงสูตรนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยังบวกเอาเหมือนเดิมเพราะว่า7บวกกับ5มันได้2กับ1มันยังมาตัวเด่นอยู่แต่อันนี้ยังเอาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนี่ยได้4ตรงนี้ เราจะเพิ่มแต้มไปตรงนี้เนาะเพิ่มแต้มหลักหมื่นนี่ ก็จะได้เด่นนะครับ4 3 2 9 1นะครับ นี่แหละ ก็หวังว่ามันจะมาตามนี้เนาะนะครับสำหรับในสูตรนี้เพราะว่าลง2งวดแล้วไม่มาเลยนะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนในสูตร1 2 3 4นั่นแหละนะครับเนาะก็เอาผลในงวดล่าสุดนะครับเราจะหาในวันที่นะครับ24เนาะก็เอาผล22นะครับก็จะเป็นในที่ใน9 41044เสียดายเนาะโอ้ไปออกข้างหน้านะครับเลขนะครับก็ เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะใช้นะครับในหลักพันแล้วก็หลักร้อยหลักพันคูณด้วย9หลักร้อยคูณด้วย3 1 9ได้9 0คูณอะไรได้0เนาะก็ตรงนี้เป็น0ก็ถ้าเอาแบบเหมือนงวดที่แล้วนะครับลดแต้มจาก0ก็จะเป็น9นี่แหละ เด่นนะครับเด่น9เด่น0ลองดูนะครับเนาะจับแบบนี้นี่ เอาสัก8คู่กำลังพอดี ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ จับ9จับหลักแสนหลักหมื่น หลักพันมานะครับหลักหมื่นนี้เราจะเพิ่มแต้มไปเนาะเป็น5แล้วก็ลดแต้มมาเป็น3ตรงนี้นะครับเราก็จะ ลดแต้มเนาะจาก1ก็จะเป็น0 9ตรงนี้มันไม่ค่อยมา ก็ตัดไปนะครับ ตัวนี้ยังมี0อยู่ตัวนี้นะครับ9กับ0นะบวกกันตัวนี้ก็ได้9 9 9 0นะมี8มาด้วยในงวดนี้ นั่นแหละนะครับเนาะถ้าจะจับไปนะครับก็จับไปนะครับก็จะมี นะครับ9 9 3 9 3 0 3 9 4 0 4 9 5 0 5หรือจะเป็น90ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น9อยู่แล้วเนาะก็หรือจะเป็นในที่ นะครับ9909นะครับเพิ่ม8มานะครับเผื่อ8จะมา ก็จะเป็น9808นี่แหละ เลขชุดนี้นะครับก็ขอให้นะครับมาอีกนะครับก็ขอให้มาอีกนะครับแต่ถึงยังไงผมว่าตัวเด่น9กับ0เนี่ย890เนี่ยมีแน่นอนนะครับหวยลาวพัฒนาในงวดนี้ นั่นแหละนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะนี่แหละในสูตร ที่1นะครับ ส่วนในสูตรที่2นะครับก็จะเป็นในสูตร 1 2 3 4เนาะในงวดที่แล้วไม่มานะครับงวดก่อนก็ยังมาอยู่ดีๆเลยนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะนะผลที่ออกก็จะเป็นในที่9 4 1 0 4 4 เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะนำเลขคงที่1นะครับมาบวกกับหลักพันเลขคงที่2บวกกับหลักร้อยนะครับเลขคงที่3บวกกับหลัก10เลขคงที่4บวกกับหลักหน่วยนะครับแล้วก็จับมาบวกกันนะครับ1บวกกับ1ได้2 0บวกกับ2ได้2 4บวกกับ3นะครับก็จะเป็น7แล้วก็4บวก4เป็น8เราก็จะได้ในตรงนี้แล้วนะครับซึ่ง ถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะใช้ในตรงนี้เนาะเป็นตัวเด่นนะครับ2ตัวมา1ตัว งวดที่แล้วได้2เนาะ2กับ3นี่ไม่มาเลยนะครับงวดนี้ได้8นะครับ8กับ7ก็ได้8นะครับแล้วก็7ตัวที่จะมาจับตรงนี้นะครับเราก็จะบวก ตรงนี้ทั้งหมดเลย เขาก่อนก็บวก4บวกกับ7เป็น1 1บวกกับ7เป็น8เนาะได้8ก็เพิ่มแต้มไปนะครับ8 9 0 1คราวนี้นะครับก็2บวกกับ2เป็น4นะครับ4บวกกับ7ก็จะได้1นะว่าเพิ่มแต้มไป1 2 3ก็จะเป็น4นี่แหละสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ ขอให้มานะครับขอให้เฮงเฮงปังๆกันอีกเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับหวยลาวพัฒนาสำหรับในสูตรนี้ก็ลองแคปหน้าจอกันไปพิจารณากันได้นะครับ นี่แหละสำหรับในสูตร1 2 3 4สูตรนี้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็ไม่ชนกันเลยนะครับเนาะนะครับชอบชุดไหนก็ลองนำไปจับกันนะครับหรือถ้าไม่ชอบทั้ง2ชุดนี้ก็ไปรอในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะนี่แหละนะครับทั้ง2สูตรนี้ ถ้าถามผมนะครับผม ชอบตัวไหนนะครับชอบตัวไหนชอบนะครับชอบในที่9598นะครับส่วนในชุดนี้ นะครับชอบในที่81นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน72 74นะครับใครชอบในชุดไหนก็ลองนำไปจับไปเลือกกันดูซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกในตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดของวันที่24ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในเลขไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับในคลิปสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเนาะนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ